สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ว่าไปเรื่อยพอดแคสต์กับคุณชายโอ๊ตวีล็อกไล Channel ครับ คุณผู้ฟังครับเรื่องราวที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานนกการเวก คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะเคยได้ยินได้ฟังหรือเคยคุ้นชินเกี่ยวกับชื่อนกการเวกแต่เอ๊ะมีใครสักกี่คนที่จะรู้ว่านกการเวกนั้น เป็นมาอย่างไรมีเรื่องราวอย่างไร วันนี้ว่าไปเรื่อยพอดแคสต์จะเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับตำนานนกการเวกบินสูงเหนือเมฆกินลมเป็นอาหารก่อนอื่นที่จะไปรับฟังนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับคุณชายโอ๊ตวีล็อกไล Channel ครับ คุณผู้ฟังครับตำนานนกการเวกนั้นหรือที่เราเรียกว่าปักษาวายุภักษ์ซึ่งแปลว่านกกินลม เป็นนกในเทพกรนำนะครับเป็นปรากฏการณ์ในป่าหิมพานต์ในไตรภูมิพระร่วงว่าด้วยนกการวิกนะครับซึ่งอธิบายว่าบินได้สูงเหนือเมฆมีเสียงไพเราะเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมนุษย์รวมทั้งทวยเทพเมื่อได้ยินเสียงของนกการเวกแล้วเนี่ย จะต้องหยุดชะงักไปชั่วครู่ด้วยความจับใจไพเราะในเสียงร้องนั้น และยังได้กล่าวไว้อีกว่า ขนนกการเวกนั้นเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากเพราะสามารถกลายเป็นทองคำได้ด้วย ซึ่งนกการเวกนั้นเป็นนกที่มีขนที่สวยงาม ขนนกการเวกเป็นของวิเศษผู้ที่ต้องการขนของนกการเวกนั้นจะต้อง ทำร้านไว้บนยอดไม้ เอาขันสำริดใส่น้ำไปวางเอาไว้นกการเวกก็จะมาอาบน้ำในขันทองคำนั้นแล้วก็ จะสลัดขนไว้ให้ ขนนั้นก็เก็บไว้ก็กลายเป็นทองคำซึ่งในคัมภีร์นะครับได้กล่าวไว้ว่านกการเวกนั้นกินมะม่วงสุก ชนิดที่มีรสหวานเป็นอาหารโดยจะใช้จะงอยปากของเจ้านกเองเนี่ย เจาะจิบน้ำให้ไหลออกมาเพราะเหตุที่นกชนิดนี้เป็นสิ่งที่หายาก ไม่ได้เห็นกันง่ายๆจึงหลงเข้าใจกันอยู่ว่าเป็นนกที่อาศัยอยู่บนท้องฟ้ากินลมเป็นอาหาร ซึ่งนกการเวกแบบเอเชียตะวันออกนั้นประเทศที่ตั้งอยู่ใน บริเวณเอเชียตะวันออกอย่างเช่นจีนหรือญี่ปุ่นก็จะมีความเชื่อเรื่องของนกลักษณะเช่นนี้เช่นกันครับ ซึ่งนกการเวกนั้นตามความเชื่อของพวกเขาเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีชีวิตอมตะไม่มีวันตาย ซึ่งปรากฏในตำนานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนามีศีรษะลักษณะคล้ายเหมือนอย่างมนุษย์แต่มีลำตัวแล้วก็ปีกแล้วก็ขนหางเป็นนก ซึ่งจากที่กล่าวมานั้นก็คล้ายๆลักษณะกับกินนรหรือกินนรีนั่นเองครับ ซึ่งตำนานของปักษาวายุปักษาวายุเนี่ยเป็นนกที่มีชื่อ ปรากฏในวรรณคดีรามเกียรติ์ซึ่งเป็น อสูรวายุภักษ์มีลักษณะรูปร่าง นะครับเป็นนกอินทรีนะครับตัวแล้วก็ใบหน้าเนี่ยเป็นยักษ์มีปีกมีหาง มีเท้าเหมือนกับพญาครุฑ มีแววเหมือนนกยูงซึ่งในเรื่องของรามเกียรติ์นั้นก็ยังได้กล่าวประวัติไว้ว่า วายุภักษ์นั้นมีพ่อเป็นอสูรที่ครองกรุงวิเชียรซึ่งตั้งอยู่ที่เชิงเขาจักรวาลเป็นยักษ์ที่มีอิทธิฤทธิ์มากเลยทีเดียว แต่มีนิสัยชอบเที่ยวข่มเหงรังแกเทวดาแล้วก็ฤาษีชีไพรอยู่เสมอครั้นเมื่อพระรามแล้วก็พระลักษณ์ออกเดินดง ครั้งที่สองอสูรวายุภักษ์เนี่ยก็บินผ่านมา พบเข้าก็จึงได้โฉบลงมาจับเอาตัวพระรามแล้วก็พระลักษณ์เพื่อที่จะนำไปกินเป็นอาหารฝ่ายหนุมานทหารเอกสุครีพแล้วก็ไพร่พลลิงทั้งหลายก็จึงรีบตามไปช่วยแล้วก็ได้เข้าต่อสู้กับอสูรวายุภักษ์ในที่สุดก็สามารถช่วยพระรามแล้วก็พระลักษณ์ออกมาได้ส่วนอสูรวายุภักษ์นั้นก็ได้ถูกองคตแล้วก็นิลพัฒน์เนี่ยฆ่าตาย นะครับในเรื่องของตำนานอีกตำนานหนึ่งก็คือตำนานของคดไข่นกการเวกนะครับเป็นคดไข่นกการเวกนั้นเกิดขึ้นจากการที่นกการเวกเนี่ย ได้คาบไข่ แล้วก็เกิดพลัดตกหล่นลงมาจากเขาไกรลาสซึ่งเป็น เมืองกึ่งกลางระหว่างสวรรค์กับมนุษย์ นะครับเมื่อตกลงมายังโลกมนุษย์แล้วไข่นั้นก็ได้กลายเป็นหินมีลักษณะยาวเป็นวงรีหากเรามองด้วย ข้างของคดไข่หินนี้แล้วก็จะมองเห็นเป็นรูปของตัว นกนอนขดตัวอยู่ถึงสองด้านนะครับมองทั้งสองด้านก็มองเป็นลักษณะของนกนอนขดตัวอยู่เชื่อว่าเป็นของดีที่วิเศษยิ่งนัก หายากยิ่ง มีได้เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้นที่จะเห็นนะครับซึ่งอานุภาพของนกการเวกนั้นตามตำนานเล่าไว้ว่า นกการเวกเป็นนกแห่งสวรรค์แล้วก็ มีเสียงอันไพเราะจับใจยิ่งนัก ซึ่งเทวดานางฟ้าเหล่านักศิษย์วิทยาธรคนธรรพ์แล้วก็ บรรดาสัตว์ในป่าหิมพานต์เมื่อได้ยินเสียงร้องของนกการเวกนั้นก็จะตกอยู่ในภวังค์ เคลิบเคลิ้มดั่งการต้องมนต์สะกดแม้แต่ฤาษีชีไพรเข้ายานสมาบัติอยู่ก็ต้องลืมตาขึ้นมามองหาแล้วก็ ฟังเสียงของนกการเวกนั้น คุณผู้ฟังครับคดไข่นกการเวกนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีอิทธิคุณเลิศล้ำ ในทางด้านมหา ละรวย นะครับมหาจังงังมหาเมตตามหาเสน่ห์ดึงดูดโชคลาภส่งเสริมความเจริญรุ่งเรือง นะครับสามารถป้องกันภัยอันตรายต่างๆได้เป็นของกายสิทธิ์มีฤทธิ์ในตน แต่เป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งกว่าการงมเข็มในมหาสมุทรเสียอีกซึ่งข้อมูลจำเพาะเฉพาะของนกการเวกนั้นเขาเล่ากันว่า เป็น เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปักษาวายุ ซึ่งแปลว่านกที่มีกินลมเป็นอาหาร ซึ่งเชื่ออย่างนั้นเพราะไม่มี เอ่อเป็นนกที่ไม่สามารถเห็นได้ง่ายๆ จึงคิดว่ามันอยู่เหนือก้อนเมฆเท่านั้น เวลาจับก็จับก้อนเมฆแล้วก็กินลม เป็นอาหารนะครับ แล้วก็อีกตำนานก็เล่าว่าเป็นนกที่อยู่ในป่าหิมพานต์ ซึ่งป่าหิมพานต์เนี่ยอยู่ที่ไหนมนุษย์ก็ยังไม่เคยรู้ แล้วเราจะเห็นนก ชนิดนี้ได้อย่างไร อีกตำนานก็เล่าถึงว่าเป็นนกที่มีเสียงไพเราะเป็นอย่างมาก ใครได้ยินก็ต้องได้หยุดในสิ่งที่ตนเองทำเพื่อที่จะฟังเสียงของนกการเวก ก็ยังมีตำนาน หลายๆตำนานเล่าถึงไม่ว่าจะเป็นตำนานในไตรภูมิพระร่วง พูดถึงขนนกการเวกที่เป็นสิ่งที่ตำ เอ่อคนต้องการเป็นอย่างมาก เพราะสามารถเป็นทองคำได้ ในพระบาลีก็กล่าวว่าพระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เหมือนเสียงพรหมมีความแจ่มใสชัดเจนอ่อนหวานสำเนียงสนอ ไม่แตกลึกซึ้งมีความกังวานไพเราะเหมือนเสียงนกการเวก นกการเวกถ้าอยู่ตามลำพังตัวเดียวจะไม่ร้อง แต่เมื่อเห็นพวกพ้องจะส่งเสียงร้องไพเราะจับใจเลยทีเดียวครับ นกการเวกตามตำนานเล่าว่าเป็นพาหนะของนางมณีเมขลา ซึ่งนางฟ้าที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาท้องทะเลแล้วก็มหาสมุทร ในเรื่องของ วรรณคดีไทยบางเรื่องอาจจะเรียกนกการเวกว่านกการวิกนะครับ เช่น การวิกระวังวนกุณานในสมุททโฆษณคำฉัน หรือในไตรภูมิพระร่วงก็เรียกว่านกการวิก นกการเวกนะครับ หรือปักษาวายุพวกนั้นถูกใช้เป็นตราสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลังของไทย โดยใช้มาตั้งแต่รัชสมัย รัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ ตำนาน นกการเวกบินสูงเหนือเมฆกินลมเป็นอาหาร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคุณชายโอ๊ต Vlog Life Channel ครับ